ไล่วันแล้วไม่รบบ้านกูเมียรู้อยู่ไหมน้อง
ค่ะ
ออกมานี่เดี๋ยวที่ทำไมไรอ่ะ
เดี๋ยวใจเดี๋ยวเปิดตู้ออกไปกล่าวเดี๋ยว
ก็เห็นเล่นปนตานูก็เห็นก็เล่า ก็เห็นน้องวิ่งออกจากบ้านเราเด็กเดียว
พอดีเอเจียจะไหนก็มาจ้อมกลางจากป้ากะ
ไอ้ไร มันใจเหือแตกตั้งตัวไปทำไมไรมาล่ะ
เหนื่อยเพียพอดีฉันอาบน้ำมา
อาบน้ำเปรตได้เหือแตก
อาบน้ำร้อนเลย
อันจะบูอย่างติดปากอยู่เลยใจแต่ไม่ล้างออกไอ้หมดล่ะ
เวทสามเดือนเลยเต็นจงไอ้ปันหนึ่งตึงจ้านามา ยาที่ควันฉันเพลงกับจะบูเลย
ฟองตั้งปากอยู่เลยนะ
เดี๋ยวนี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปกับท่านอาจารย์ไปพิพิธภัณฑ์
น้อง
ค่ะ
นี่น้องได้ผัวสักทีหรือไม่น้อง
เออฉันคือได้ผัวแล้วค่ะอยู่กันไม่ได้เหลือกันแล้วค่ะ
เหลือกันแล้ว
ค่ะ
โอ้ คือได้ผัวแต่เกี่ยวไหนน้องที่ได้
อ๋อฉันเกิดได้บูนุ่งกะยุบติดนุ่งคงล่าง
โอ้ อยู่กงรา
ค่ะอยู่คงล่าง ค่ะเรียนหน้าฉันนี่เหลือปีกะฉันไม่เอาบูปัดลุง
ใช่
ฉันนี่ไม่เอาบูนาคอนบูว่าใจปากนั่ง
ใช่
ไม่ต้องเสียกายรถไปกรุงเทพ
ใช่
โยโย่กรุงเทพมาเอง
มาเพื่อ
เห็นว่ากรุงเทพมหานคร เราไม่ปักเสียกายรถ
คิดดีได้กำไรเป็ด
เองชอบเขาตรงไหนอะปากกามาวงดิ
วงให้มันเป็นอะไร
ก็อยากรู้ไงมาวงให้หน่อย
ไม่อยากวงอะ
แล้วอยากอะไร
อยากหลุดพ้น หลุดพ้นจากมึงอะ
ไม่
วุ่นวายเหลือเกิน
ยายจื้นคะ
จ๋า
ถามหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยยายจื้นรับประทานอาหารยังไงคะ
เอาใส่ปากค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าชอบรับประทานอาหารประเภทไหน
โอ้ยฉันชอบที่สุดนั่นคือส้มปลาน้อยค่ะ
เออสมปลาน้อย
ค่ะ
เพิ่นเอาปลาหยังเห็ด
โอ้ยบ่มีผู้ใดเอาปลาว่านมาเห็ดส้มปลาน้อยหรอก
มึงอ้าว่ากูลักตังมึงใจ เออว่ามึงนอนกับกูแหละคืนนอนกับกูไม่โดนเรื่องที่ แต่ว่ากำในเปล่ากูมาสักบาท กูยกขึ้นเลยว่าเจ้ายังอยู่ต้องรอย กูไม่รู้ มึงจ้าบานที่ ตอนไหนจริงมึงจ้าบานที่ว่ามึงไม่ได้ลักตังกู เออ ถ้ากูลักตังไอ้เตียงจ้องรอยกว่าป้า ให้มันจิบให้ให้มันตายห้องให้มันอย่าอย่ามันเลยมึงเลย ฮะ มึงเลยอย่ามัน อ๋อมึงเออถ้ากูหลักแทงไอ้เตียงจ้องรอยให้มึงจิบให้ให้มึงตายห้องให้อย่ากูเลย ให้แหน่ที่ คือมึงมันไม่ใช่กูแล้วก็มึงมันนะ แล้วกูปิดไปเลยละ มึงกว้างตากว้างกว้าง คือตามึง
สวัสดีจ้าน้องสาวสวัสดีจ้าไม่ทราบว่าชื่ออะไรเนี่ยชื่ออมาราค่ะไอ้ย่าชื่อคล้องกับพี่เลยพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออมาภาสครับ ไม่ทราบว่าน้องมีแควนยังยังไม่มีค่ะน้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากเรื่องกิเลสเศร้าหมองทั้งหลายดีเลยมาพบกับพี่ทำไมพี่ก็ตรัสรู้ถูกท่วนดีแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีเมอิสกาเรหิกันที่หลังห้องน้ำตรงนั้นแหละ ได้กูเจ้านี่ตัวเดียว
พี่แก้วค่ะ
ครับ
แล้วต่อเช้าเราไปออกรถกันเวลาที่เท่าใดดีอะคะ
แล้วแต่มึงไงอย่างตังเอาไปเดี๋ยวกูว่าอะไร
ไอ้เปรตนี่หว่าซื้อรถได้
เจอกระป๋อมก็ตังเจอยาเส้นใบจากอามาอยู่กู เรากินว่ากันบากับเมียแล้ว
เนี่ยคนใจจัดเปรต เวลานี้แล้วได้ถูกจริงได้ถูกอย่าง เวลาเหี่ยวขึ้นมาแล้วอ้างได้ตั้งเปเหี่ยวได้กระสือไอ้ตั้งมด เวลาอดแล้วมันจะมานายตามสัญญามันปี้ เนี่ยกูไม่ไกลมัวเพราะไรที่ลังตะวะกำนั่นไม่มาเซ็นสัญญาแล้วกูไม่อายเลยไอ้เปรตเด้อจำไม่เลยมันปี้
น้อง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  นี่น้องคนใต้ไหมนี่
คนใต้ไหนเอาเล่พลือบ้าไม่เลยเล่าตึนคนใต้
มาเหลียวหน้าโยมมันคนใต้เลยนี่
เออนายผมเกิดกรุงเทพ
เกิดไหนวะ
กรุงเทพ
ปีว่าน้องคนใต้นี่
ไม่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 ใช่คน
พี่ต้องไปไหนอะคะ
น้องเด็กตอนนี้แหละพี่นะไม่ใจตวงไรก็ยังไม่แต่ว่าขาเจ้มันต่อเจ้าตึงก็แล้วที่น้องกลางผีอยู่จ้องพันนั้น คือผีต้องขาเจ้ต่อเจ้าถ้ามันไม่ตุลาดวนผีก็ไม่ตวงก็ยังไม่เราก้าวไปด้วยกันก็เจยนี่ก็ยังไม่ว่าเดือดร้อนเพื่อนก็ยังไม่แต่ว่าน้องขาเจ้ต่อเจ้ามัน
ฉันก็ไม่เคยลืมพี่ตองเออแต่ครั้งเตือนนั้นแต่ว่าฉันก็ไม่ใช่มีตังนี้ ยางก็ไม่ได้ตัดไร่ชาวแล้วซึ่งไม่ได้ทำงานเลยพี่ทองพลัดบาเคยก่อนนะพี่ทอง
แล้วพลัดบาของใครเคยมันยังทางกันนะว่างนี่ว่าลำบากกันตั้งเป้ นั่นน้องนะต้องปนำคนที่เหลือแปดเดือนแล้วติดกลางกูอยู่
แต่ฉันไม่มีตังค์ให้เลยเอามาแต่ไหนอะพี่ทอง
ปนี้ตา ตะว่ามาไม่ตังกัน เราคัดดอกกันมั้งนะ
นายคัดดอกอ่อนปลือหลาวอะ
นี่ อืม อืม ไป
จะโยกี่คนละที่บ้าน
ไม่ใกล้นี่ยังแต่จานนี่ไม่ใช่ยังใกล้ ไปเที่ยวอะ
ปีคนใจ จึงนองกันคนยิง ทีนี้เราคนยิงไปบ้านเออเราคนใจไปบ้านคนยิงกลางค่ำกลางคืน มันน่าเกลียดเผื่อนมันแล่ มันไม่ได้
ใกล้ว่าไม่ได้ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ฉันนี่ แต่ฉันว่าได้ก็ได้ สวัสดีครับพี่เบา
กับ
นี่พี่เบาเจออะไรนี่ครับ
ผมเจนุ่ยนุ้ยครับ
ไม่ไม่ใช่เตือนแล้วว่าพี่เบามันเจออะไร
เจนุ่ยนุ้ย
ไม่ใช่เตือนว่าพี่เบามันเจออะไร
อ๋อพี่บ่าวติดร่างนะครับ
ดีค่ะคุณลุง
อุ้ยสวัสดีครับ
คุณลุงเป็นนักร้องเหรอคะ
เป็นนักร้องครับ
คุณน่าจะขับแท็กซี่นะคะ โอ้ยปากมันเห็ดหูลิง เห็นปากนักร้องคนนี้กูอยากยำวุ้นเส้น
พูดไป
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงลองคลางดูสิคะ
อ๋อเหรอ
ถ้าคลางดีฉันจะเอาเป็นผัวค่ะ
น่าจะได้
แรงนี้สิจับซื้อพี่ย่ำเข่าขึ้นขี้ให้พี่ชื่นใจ
อ๋อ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 โอ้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 
เดี๋ยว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 ลุงลุงไปขี้ก่อนไป
ครับ
พี่คะ
กับ
น้องเป็นน้ำพี่เป็นปลาน้องเป็นหน้าพี่เป็นข้าว น้องเป็นหมาเปล่า
พี่เป็นนุ่มโก้
น้องเป็นโปลิโอ
พี่เป็นน้ำมาปลึก งั้นวัยรุ่นกันตั้งโข อ้อ
แต่น้องเป็นกลางดึก
พี่เป็นว่ากำ
น้องเป็นยำ
พี่เป็นปลา
น้องเป็นมาม่า
พี่เป็นจิกน้ำร้อน
น้องเป็นปังป้อน
พี่เป็นหัว
น้องเป็นเลือดกำเดา
พี่เป็นรูจางทอง
สกโครกไปว่าป้าผู้รัก
นะคะ
กับ
รักกันนะคะ
กับ
แต่น้องเกิดมาเป็นดูหนันน้อง
พี่จะเป็นหมัดจ้า
น้องเป็นที่แยกชนป่าตามมั่ง
ตามมา
เดือนอะไรเอ่ยมียี่สิบแปดวัน
กุมภาพันธ์
ผิด
แล้วเดือนอะไรมียี่สิบแปดวัน
มีทุกเดือน
อ๋อ ไม่มีทุกเดือนเพื่อ
เดี๋ยวมาไม่ยี่แปดเดี๋ยวปลือกรอบจำที่ปอ ลาบกู
เออแต่เด็กนี่เออแต่
ตามเลย
เออ
ไอ้ไรเอ้ยเป็นเหลี่ยม ลีดไอ้เหลี่ยมพัดกะมูกินย่อย
เป็นเหลี่ยมลีดในเหลี่ยมฟันกับมูกินร้อย ลูกบวบ
ปิด
หลอกปอ
ปิด
ไอ้ไรจะเลยไอ้ไรเป็นเหลี่ยมลีดไอ้เหลี่ยมพัดกับมูกินร้อยไอ้ไร
ลงมากว้าง
ลงมาเครื่องไรพัดกับมูกินร้อย
เอาเราว่าร้อยจนไม่ร้อยก็อยากกินมาแล้ว ลาบ พอฐานคะ
ใช่
ตอนใดฉันได้รวยมั้งอะคะ จนนี่ตายแล้วไม่รู้ตอนไหนได้รวยมั้งอะคะ
ปีนี้อายุเท่าไหนอะโยม
ปีนี้อายุห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า ปีหน้าโยมจะได้ลาบนะโยมนะ
หลาบก่อนย้ายไหมคะ
ก่อนไม่ย้อยแต่ได้ทุกเดือนเดือนละหกร้อยนะ
ไม่ทราบว่าพี่จะขอจีบน้องได้หรือเปล่า ได้ค่ะไม่ได้ปัญหา อ่ากันนั้นพี่จีบเลยกันนั้นค่ะถ้าอยู่เมืองนอกพี่จะซื้อของไปเอาใจแต่ตอนนี้อยู่เมืองไทยเอาไปแค่ I love you ว้าวได้กูแต่เดี๋ยวเจ้ย I คำแรกให้เธอเป็นเจ้าของ love คำสองให้เธอเป็นของขวัญ I คำสามให้เธอเป็นรางวัล I love you รวมกันฉันรักเธอว้าวได้กูแต่เดี๋ยวเจ้ย น้องลองนับหนึ่งถึงห้าสิหนึ่งสองสามสี่ห้าครบยังครบแล้วครบแล้วอย่าเลิกนะว้าวได้กูแต่เดี๋ยวเจ๊ พี่คะว่าไงพี่น้องนับหนึ่งถึงล้านสิโอ้ยนับทำไมนับหนึ่งถึงล้านนับแล้วก็ไม่ครบนั่นสินับทำไมอะนับแล้วก็ไม่ครบเอาลูกเอา หลุด